ไปโลตัสไปทำอะไรมา
ไปไปล้างรถ
อ่า ไปล้างรถแล้วทำอะไรอีกคะ
ไปไปเติมลม
เออ ไปเติมลมด้วย แล้วพี่เจได้อะไรมาครับ ไหน อวดหน่อยซิได้อะไรมา มีลายมีสีใช่ปะ color ไหนหยิบมาซิโอ
แมง้วันอ่า
อ่าแมงวันแมงวัน
Fly fly
fly
fly
อืม
fly หนึ่งตัว
แล้วแล้วพี่เจได้หนังสืออะไรมาดูซิ
ย่าน้องน้องสือปูน้องน้องสือย่าน้อง
แมงมุม spider ใช่ไหม
น้องต้องสือสไปเดอร์
ไหนไหนหยิบเอามาโชว์หน่อยซิไหน spider เออ แมงมุมใช่ไหม
สไปเดอร์สไปเดอร์ไหนอ่ะ
อืม เออ อ้าว spider อยู่ไหนอ่ะอ้าอยู่ไหน
สไปเดอร์อยู่นี่ไง
ไหนมีตรงไหนอีกมีตัวเดียวเหรอ
นี่ ไงมีตัวเดียวมี
ใครบอกเนี่ย
มี one two three
เอ อ มีตัวใหญ่ด้วย big อ่ะเนี้ยใช่เปล่า
Big and small.
โอ้อ่ะแล้วไหนไหนไหนได้โชว์โชว์โชว์หน่อยซิมีอะไรอีกได้หนังสืออะไรมาอีก พี่เจดูสิ
Spider ยายแมงมุม
เออยายแมงมุม
spider ก็อยู่นี่ไงอยู่ข้างๆอ่ะ
อยู่บนต้นไม้ใช่ไหม
spider อีกอีกตัวหนึ่งไม่อยู่เหรอ
อืม
spider อีก
โอ้โอ้แหม <laughs> นมพิงค์ใช่ไหมพี่เจชอบนมพิงค์ใช่ไหม
เอตามนมพี่
อืม อืม